เกิดอะไรกับคุณนะคะ ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า สิงหาคม เป็นการดูแบบ random นะคะ เปิดไพ่พร้อมกัน โอ้ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกหงุดหงิด ได้อะไรที่ที่สิ่งที่หวังมันก็ไม่ได้ค่ะ แต่จากนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์จังหวะที่ดีนะค่ะ ถ้าใครทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินค่ะ เป็นจังหวะที่ดี หรือมีเกณฑ์บางคนอาจจะได้บ้านค่ะ เลขที่บ้านเป็นเลขที่ให้โชค มีโชคนะคะ มีโชคอาจจะโชคลาภแบบฟลุกๆ หรือโชคลาภที่ได้มาจากการทำงานค่ะ คนทำงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ค่ะ หรือมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ แต่บางคนนะคะก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการเจ็บป่วยอะไรไว้บ้างนะค่ะ